ไปแม่ไปเก็บมันนะ ยินบ่ว่านะ กูจ้างมึงเมิดหลายเลยได กูบอกให้ไปเก็บมัน กูจ้างได้กูบ่ได้ให้มาซื้อได เออชี้ใหม่ กูจ้างมึงได้ไปแม่ไปหาเหตุงานนะ กูบ่ให้เงินมึงเอาบ่ ลบชื่อมันออกจาก พนักงานเลยโลดบักนี่นะ บ่ได้เวียกอีหยังนี่ เออชี้ใหม่ กูบ่เอาอีกมึงบ่ต้องมาในบริษัทกูอีก กูไล่มึงออกเออ มึงบ่ต้องไปเออ โค้งสูงสูงวะโอ้โอ้ มาแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้วนะมาแล้วนะเออ มาเลยวะ เออมาแล้วนะ เอามันออกจากบริษัทกูไปเลยนี่